ใช้น้ำแร่ธรรมชาติคุณภาพสูงในการสกัด จึงช่วยดึงรสชาติของกาแฟออกมาได้อย่างดี และได้รสชาติหอมนุ่มกว่าน้ำดื่มทั่วไป อันนี้นี่ เนี่ยผมถึงบอกไงว่าผมไม่เชื่อใครง่ายๆนะถ้าไม่ได้ลองกับตัวเองนะครับอันนี้คือกาแฟสกัดเย็นว่างั้นของ Rolling Craft ครับผมนี่เขาบอกว่ากาแฟสกัดเย็นนี่ มันจะให้รสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัส รสชาติดีกว่าแบบกาแฟสกัดร้อนที่เราเคยกินกัน เอาจริงพูดตรงเลยเกิดมาผมยังไม่เคยกินกาแฟสกัดเย็นนะมันต้องลองแล้วแบบเนี้ยสำหรับนี้จะเป็นสูตร Dark Edition ครับก็คือแบบคั่วเข้มนั่นเองนะผมโอ้โหและตามข้อมูลที่ผมไปหามาครับ กว่าจะได้มาเป็นกาแฟสกัดเย็น ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะในการสกัดเขานะno fat no sugar 0แคลอรี่นะครับผมนี่นี่นี่เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยนี่ครับผมด้านหลังนี่เปิดกันผม นี่ อุ้ยแค่เปิดมานี่กลิ่นก็โชยหอมมาแล้วนะ หอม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 อย่างแรกเลย ขอพิสูจน์แบบเป็นช็อต pure ๆแบบนี้เลย เอาจริงๆนะครับ ตามข้อมูลของทางร้านนะเขาเขียนไว้ด้านหลังถุงเลยนะว่าอัตราส่วนนี่ถ้าผสมแบบ1ต่อ1ก็คือเราเอาตัวนี้ไปผสมอัตราส่วน1ต่อ1กับน้ำเปล่าครับ ก็จะได้คล้ายๆกับอเมริกาโน่ไม่หวานนะไม่หวานนะแต่ถ้าใครชอบหวานก็หาน้ำส้มน้ำเชื่อมมาเติมได้ครับเพราะว่าเขาเป็นสูตรที่ no sugar นั่นเองของเขาเนี่ยผม กลิ่นนี่หอมเข้มจริง ต้องบอกอย่างนี้ครับ นี่ขนาดเป็นสูตรคั่วเข้มนะ แล้วก็ตัดตรงตามข้อมูลที่ไปได้มานะครับ กาแฟสกัดเย็นนี่เขาจะไม่ขมปี๊ดอะไรอย่างนั้นเขาจะเน้นไปทางหอม อร่อยมากกว่านะผมนี่ขนาดไม่มีน้ำตาลนะ ไม่รู้สึกว่าขมเกินไปนะอันนี้สำหรับคนที่ดื่มกาแฟประจำนะ อย่างตามข้อมูลเขาเลยนะของคล้ายได้กลิ่นของออกไปทางกลิ่นช็อกโกแลตแต่ว่าไม่ได้ขมจนแบบว่าขมแบบ ขมอะไรอย่างนี้ไม่ ใช้ได้ครับสกัดกาแฟนานกว่า 20 ชั่วโมง ครั้งแรกครับครั้งนี้เลยนะกาแฟสกัดเย็น มันเป็นความขมที่แบบ ไม่ได้ขมแบบ ให้ผมใช้คำยังไงดีวะ <laughs> มันไม่ได้ขมแบบ ขมปี๊ดเลยไม่ เนี่ยผมเดี๋ยวจะมาชงแบบตามอัตราส่วนของเขานะประมาณว่า1ต่อ1ก็จะได้คล้ายๆกับอเมริกาโน่เนาะ นี่ครับผมนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นกาแฟสกัดเย็นของ Rolling Craft ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ปริมาณอยู่ที่ประมาณ150มิลลิลิตรนะครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบเป็นคอกาแฟชอบแนวแบบกาแฟ รสชาติดีๆนะครับลองดูเราก็ใส่น้ำเข้าไปเลยครับผมจะใส่น้ำก่อนหรือทีหลังก็ได้นะแล้วแต่นะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมใส่กาแฟก่อนเดี๋ยว นี่ครับนี่โอ้โหนี่ ตอนนี้1ต่อ1แล้วอ่ะให้เขาโคเลโคเลหน่อยครับผม เอาจริงๆไม่ต้องเป็นแก้วปั่นชงเหมือนผมก็ได้นะ <laughs> แก้วอะไรก็ได้นะผม <laughs> แต่พอดีผมมีแล้วผมก็เลยเอาแก้วมาใช้เด้อ นี่แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็ จะเติมน้ำแข็งเข้าไปครับอันนี้กรณีแบบไม่เติมน้ำเชื่อมเลยนะ บางท่านอาจจะเติมน้ำเชื่อมเติมน้ำผงน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้ได้หมดนะชิมก่อน เขาคิดมาเป๊ะๆแล้วครับ1 ต่อ 1นี่ เป็นความหอมความขมแบบลงตัวใช้คำนี้ดีกว่าไม่ได้แบบขมโดดเลยไม่นะผม แล้วก็โคเลโคเลอีกรอบหนึ่งครับผม ย้ำก่อนนะว่าไม่ต้องใช้แก้วปั่นชงแบบผมก็ได้นะ แก้วอะไรก็ได้นะ ปึ๊บนี่ นะครับผม ท่านใดที่ชอบแนวแบบอเมริกาโน่ โอเครสชาติดีเลย บางท่านจะเติมนมก็ได้นะอาจจะเป็นใส่นมอาจจะเป็นลาเต้อะไรไปสุดแท้แต่เลยนะครับนี่ แต่ท่านไหนที่ชอบดื่มกาแฟที่แบบว่าชอบความหอมความเข้มข้นแต่ไม่ขมโดดปี๊ดเกินไปและรักสุขภาพด้วยไม่ชอบความหวานนี่ครับผมตัวนี้แต่ถ้าท่านใดที่ชอบแนวหวานอาจจะเติมน้ำชงน้ำเชื่อมได้นะผม อร่อยนะกาแฟโรลลิ่งครับ นี่ครับผมสูตรคั่วเข้มท่านใดสนใจกดที่ตะกร้าหน้าคลิปดูก่อนได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้ว อะไรหอม อร่อย